ไงคะ ซื้อไม่ได้เลยค่ะเลขอันถูกยี่สิบบาทยินดีด้วยค่ะแม่เอา หนึ่งพันหกร้อย คนดูถืออยู่สองคนค่ะสามคนค่ะถือเลขห้าแปดกับน้องมาดาม คือว่าแหละจักสิตามตัวใดเนาะแม่เนาะคอยสิถือเอียงประมาณนี้เอออันนี้คือเน้นให้เลยนะ ในไลฟ์สด หนึ่งพันหกร้อย คนดูน่าจะเห็นอยู่เนาะแม่เนาะ เลิศอยู่นะ <laughs> ถูกอยู่ค่ะอันห้าแปดโอ้ยแม่คือเสียดายแห้งแท้โอ้ย มาผ่านสั่น หนึ่งพันหกร้อย คนดูโอ้วันนี้นะคือแบบ มีคนถืออยู่สามคนเอาจริงทุกคนงวดไหนที่แบบว่าเลขเข้าทำไมมันแบบว่า คนซื้อไม่ได้อะไรประมาณเนี้ยเออ อันจ้าได้หนึ่งพันเก้าร้อยก็ลดอยู่แม่เออก็ได้อยู่อุ้ยได้สามร้อยอุ้ยมีคนถูกกับน้องมาดามอยู่นะทุกคนลดมากปังมากแม่โอ๊ย น้องมาดามกับบอได้อยากกรีดอย่างอย่างดอกเพราะว่าเห็นหลายคนอยู่เม่นมากตอนที่น้องมาดามไลฟ์สดว่าเลขห้าแปดกับห้าสามมันอันอย่างประมาณนี้แม่ดีใจได้ยี่สิบบาทยินดีด้วยค่ะยินดีด้วยนะคะ
ใบแรก ให้ไปนานแล้วนะคะเก้าหนึ่ง เออก็พอได้อยู่ ก็พอได้อยู่พอได้อยู่พอได้อยู่เออ นะคะพอได้อยู่นึกจะฝันเก้าห้าเนาะฝันเก้าห้าออกเก้าแปดเนาะ พอได้อยู่เก้าหนึ่งได้อยู่ได้อยู่ อันนี้คือให้ไปนานมากให้ไปตั้งแต่แบบอยู่ต่างประเทศเลยนะคะใบนี้นะคะ คือแบบให้ไปตั้งแต่อยู่ต่างประเทศอ่ะ เออ ให้ไหมในอยู่ต่างประเทศสวัสดีว่าหนึ่งพันเจ็ดร้อยคนใบนี้นะคะเจให้ตั้งแต่ตอนที่อยู่เจอยู่ต่างประเทศ นะคะ ใบนี้เจให้ตั้งแต่อยู่ต่างประเทศนะคะ เอออันนี้คือเข้าใบใบ ใบใบหลักเลยใบแรกนะคะแล้วก็จะมีแบบ เออฝันสองเก้าห้าเนาะ ฝันถือว่าเฉียดแต้มอยู่นะ ขอบคุณในห้าสิบบาทนะคะ อันนี้ จำได้ไหมเก้าหนึ่งเจให้นานแล้วตั้งแต่อยู่ต่างประเทศแล้วนะคะ เออให้ตั้งแต่อยู่ต่างประเทศแล้วเน้นสองหนึ่งเก้านี่หนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่งหกเจ็ดเก้าเนี่ยคือสามตัวนี้เลยนะคะเออได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เออได้กรีดสักทีเว้ย ได้กรีดสักทีนะเก้าหนึ่งได้อยู่ค่ะให้ไปตั้งแต่วันที่ ให้ไปตั้งแต่วันอังคารอังคารก็คือ
เอารถเก๋งไป กรีดนะครับ รัฐบาลนะครับ ม่อนถือว่ารถเก๋งไหม ว่ามันได้เฮีย อ่ะรัฐบาลกรีดนะครับ รูดเก้านะครับ เจาะเก้าหนึ่งรวยนะครับ รัฐบาลนะครับสามงวดติดนะครับ รัฐบาลสามงวดติดนะครับ โอ้โห ร้อนมาก อ่ะเดี๋ยวอาจารย์ถอยรถก่อนนะครับกรีดกรีดนะครับ ลงให้ตั้งแต่วันที่สิบไอ้วันที่สองนะครับ ฟ้าถ่ายปิดไหมบอเนี่ย จวดจวดนะครับ อ่ะสวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ เอฟ ซี อาจารย์บอลทุกคนนะครับ คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ให้อาจารย์ก่อนนะครับสามงวดติดแล้ววันนี้ร้อนมากนะครับ ร้อนมากนะครับ ขอบคุณค่ะค่ากับข้าวมาทำงานได้ห้าสิบบาทนะครับ ยินดีด้วยนะครับห้าสิบถูกห้าสิบบาทก็เยอะนะครับ ถูกห้าสิบบาทก็เยอะนะครับ
ธุสาธุ
อ่ะตอนนี้อาจารย์
กำลังจะไปวางเงินมัดจำ
กำลังจะไปวางเงินมัดจำนะครับ ช่างช่างสร้างพญานาคนะครับ มาถึงแล้วนะครับ นี่เขารออาจารย์อยู่ ปังมากนะครับ ไปคุยกับเขาเจ้ากันนะเดี๋ยวเขาก่อนเดี๋ยวก่อน อ่านี่นะครับ เต็มเต็มนะครับ เด่นเก้านะครับ เจาะเก้าหนึ่งนะครับ เด่นเก้าเจาะเก้าหนึ่งนะครับ เต็มเต็มเลยนะครับ เด่นเก้าเจาะเก้าหนึ่งนะครับ ลากแตกนะครับนี่ ออกเก้าหนึ่งเก้านะครับ อาจารย์ให้สามตัวเม็ดเดียวนะครับ หนึ่งสี่เก้านะครับป้าขอบคุณจ่าได้เก้าหนึ่งสองร้อยนะครับ สาธุสาธุนะครับ อ่า อ.บอลสุดยอดนะครับ งวดที่สามนะครับ อาจารย์เข้ามาแล้วสามงวดติดนะครับ บารมีองค์ปู่อนันตนคราชนะ ตอนนี้อาจารย์มาวางเงินมัดจำสร้างองค์ปู่นะครับ
เก้าหนึ่งเก้า เก้าห้า
หนึ่งเก้า
เก้าหนึ่ง
หนึ่งเก้า
ฟังอีกครั้ง
หนึ่งเก้า
รางวัล
ตัวเน้น
งวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันร้อย
หนึ่งเก้าตัวเน้น
ห้าเลขที่ออก
โอ้ยออกหามออกสวยมากเก้าหนึ่งเก้ารวย
เก้าห้าเก้าหนึ่งเก้า โดยที่รางวัลที่หนึ่งมีรางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งจำนวนสองรางวัลค่ะ
สามเก้าสามเก้าห้าเก้าหนึ่งเก้าใครถูกใครถูก
รางวัลคือ
ให้อัดหนึ่งเก้าเลยงวดนี้สามเม็ด
สามเก้าห้าเก้าหนึ่งแปด
เออเอาซิ
สามเก้าห้าเก้าหนึ่งแปดและ
เอาซิ โอ้ยออกเลขสวยมากเลยมันบันเบิ้ลมันหามจริงๆ
สามเก้าห้า เก้าสองศูนย์สามเก้าห้าเก้าสองศูนย์
กรีด ไม่พูดเยอะ นี่ครับ แล้วเน้นเน้นไปเลย
รางวัลที่หนึ่งที่สองที่สาม
เน้นเน้นไปเลย เน้นเน้นไปเลยหนึ่งเก้าครับ
ตรวจตรวจรางวัลตรงกับหน้าจอทีวี
บอกแล้ว
รางวัลขอแสดงความยินดีด้วยนะครับแต่ว่าผู้ชมยังไม่ได้ตรวจนะก็สามารถตรวจได้ที่ช่องทางของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับขออนุญาตทบทวนบางรางวัลให้ผู้ชมได้ทราบกันก่อนนะครับ
เอาซิ เอาซิ งวดนี้สั่งอัดหนึ่งเก้าครับ หนึ่งเก้าเน้นๆเลยไหนใครถูกใครถูกกับผมบ้าง
สำหรับรางวัลที่สอง มีการหมุนด้วยกันห้าครั้งนะครับได้แก่ หนึ่งแปดเก้าสองสองแปด
ไหนใครถูกกับผมบ้าง
หนึ่งแปดเก้าสองสองแปด
สั่งอัดหนึ่งเก้าเลยงวดนี้
หนึ่งสองศูนย์สองหนึ่งห้าหนึ่งสองศูนย์สองหนึ่งห้า
ไม่พูดเยอะ สั่งอัดสองแปดเก้าศูนย์แล้วก็หนึ่งเก้าครับ
สามแปดแปดสามสองห้าสองแปดแปดสามสองห้า
เลขออกเก้าหนึ่งเก้าออกสวยมากเลยรอบนี้
หกเก้าหนึ่งศูนย์เจ็ดแปด หกเก้าหนึ่งศูนย์เจ็ดแปดและสามสี่ห้ห้าหกสาม
เต็มเต็ม เต็มเต็ม
สามสี่ห้าห้าหกสามนะครับ
ไม่พูดเยอะครับ
ส่วนรางวัลเลขหน้าสามตัวเลขท้ายสามตัวและเลขท้ายสองตัวได้แก่
เก้าหนึ่งเก้า หนึ่งเก้าเป็นตัวอัด
สำหรับเลขหน้าสามตัวนะครับได้แก่แปดห้าเก้า แปดห้าเก้าและสองแปดเก้า สองแปดเก้านะครับส่วนรางวัลเลขท้ายสามตัวนะครับได้แก่สี่หนึ่งสาม สี่หนึ่งสามและห้าศูนย์แปด
สั่งอัดแบบตรงๆ
ห้าศูนย์แปดนะครับส่วนรางวัลเลขท้ายสองตัวนะครับขึ้นหน้าจอให้เห็นแล้วนะครับห้าแปด
ของจริงไม่ไปต่องวดที่แปดครับ
ห้าแปด และรางวัลที่หนึ่งนะครับได้แก่สามเก้าห้าเก้าหนึ่งเก้า
สะใจเวอร์งวดนี้
สามเก้าห้าเก้าหนึ่งเก้านะครับและนี่คือรางวัลข้างเคียงด้วยนะครับ
งวดนี้หวยไม่ออกบนล่างนะอุ้ยแต่ออกสวยมากเลยนะครับ
คุณผู้ชมครับที่เอาไว้แสดงความยินดีด้วยกัน
ซื้อ